สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องชายาผู้มีคุณธรรม เป็นของสำนักพิมพ์อรุณในเครือแจ่มใสมีด้วยกันทั้งหมดสองเล่มจบ ราคาเล่มจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผม ซึ่งเรื่องราวของชายาผู้มีคุณธรรมจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งในอดีตเธอเป็นนายหน้า เธอเป็นผู้ช่วยดารามาก่อนแถมยังเคยแสดงบทสมทบด้วย ผลก็คือเมื่อเธอเสียชีวิต แล้วย้อนเวลามาอยู่ในร่างของบุตรสาวตระกูลชี นามว่า ชีชิงจี ตัวของชีชิงจี เป็นบุตรสาวคนโตที่ไม่ได้รับการเหลียวแล เพราะว่าแม่ของเธอตาย บิดาแต่งงานใหม่ทันที ทำให้ตัวมารดาเลี้ยงที่กุมอำนาจรังแกเธอ ความจริงเธอก็น่าจะตายไปแล้วแหละ แต่โชคดีก็คือลุงของเธอหรือ พี่ของมารดาเป็นขุนนางใหญ่กระทรวงยุติธรรม เป็นคนสกุลเถียนได้คอยช่วยเหลือเธอมาตลอด ถึงขนาดที่ว่ามีการซื้อสาวใช้แล้วเอาไปดูแลเธอในจวนของตระกูลซีด้วย มันก็เลยทำให้ตระกูลเถียนกับตระกูลซีไม่ถูกกัน แต่สิ่งที่ใครๆคาดคิดไม่ถึงก็คืออยู่ดีคืนดีฮ่องเต้กับพระราชทานสมรสให้กับเธอบุตรสาวตระกูลชีกับองค์ชายรองเฮ่อเหิง ในตอนแรกที่แต่งงานเข้าไปด้วยนิสัยที่ค่อนข้างที่จะเฉื่อยชาไม่ได้เรื่องและขี้หวาดกลัวของเธอทำให้องค์ชายรองไม่พอพระทัยแค่อยู่รวมกันสามวันพอแล้วก็พอหลังจากเสร็จงานพิธีก็ไม่เคยปลดไปอีกเลย ผลจากการที่องค์ชายรองไม่ได้ปลดปรางถึงแม้ว่าจะเป็นเมียแต่งเป็นระดับ
หวางเฟย
ก็เลยโดนเมียรองเช่อเฟยที่เป็นเมียน้อยทำการกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเป็นการส่งอาหารที่แสลงไม่ให้หมอมาดูแลเลยทำให้ตัวชีชิงจีเสียชีวิต แล้ววิญญาณนางเอกก็ไปเข้าร่างพอดีพอวิญญาณนางเอกไปเข้าร่างสิ่งที่เธอทำสิ่งแรกก็คือเธอรู้แล้วว่าจวนเนี้ยถ้ามันอ่อนแอมันอยู่ไม่ได้ก็เลยทำการเชือดไก่ให้ลิงดูทำการจัดการพวกคนครัวที่ส่งกับข้าวที่ทำให้เธอแสลงจนเสียชีวิตเป็นการวางอำนาจก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าอาองค์ชายเนี่ยจะมีภรรยาหลายคนแต่ภรรยาแต่งก็คือนางเอกเพราะฉะนั้นภรรยาคนอื่นเขานับถือว่าเป็นบ่าวไพร่ไม่ว่าจะเป็น ยศสูงแค่ไหนก็ตามจะนับเมียแต่งเนี่ยเป็นภรรยาแท้จริงเพียงคนเดียวแต่ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบ่าวดูแลเพราะนั้นนางเอกจึงมีอำนาจในฐานะของ
หวางเฟย
พอเธอเริ่มวางอำนาจปุ๊บคนก็เริ่มเกรงกลัวเพราะว่าจากคนที่อ่อนแอกลับมาเข้มแข็งก็มีบางคนเนี่ยพยายามจะลองดีไม่ว่าจะเป็นเผยเช่อเฟยซึ่งเผยเช่อเฟยนี่ก็จะเป็นเมียที่อ่าผู้ชายหลงในตอนแรกแล้วพอพระเอกเนี่ยหรือเฮ่อเหิงอ่ะกลับมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของภรรยาเขาก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจนะเพราะว่าผู้หญิงสำหรับเขา ตอนแรกเขาไม่คิดจะรักใครคิดว่าผู้หญิงเป็นเพียงไม้ประดับเท่านั้น คิดว่าผู้หญิงที่อ่อนแอเกินไปไม่เหมาะสมกับเขา คิดว่าผู้หญิงที่อวดฉลาด คิดว่าเขาโง่เขลาวางแผนอุบาย ผู้หญิงพวกนี้มันเหมือนว่าเออดูถูกเขาเขาก็ไม่ชอบง่ายๆคือถ้าเกิดเขาเล่นด้วย มันก็เหมือนว่าเป็นการทำให้พวกผู้หญิงพวกนั้นสมหวังไง แต่ถ้าเกิดเขาไม่เล่นด้วยเขาก็พร้อมที่จะจัดการทิ้งได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาสนใจนางเอก และเริ่มรู้สึกชอบนิสัยของนางเอกขึ้นมาก็คือว่าเขาชอบผู้หญิงที่ชาญฉลาด และก็ชอบผู้หญิงที่รู้จักการวางตัวพูดง่ายๆคือการที่จะเป็นชายาเอกขององค์ชายรอง มันเป็นลักษณะผู้หญิงแบบนี้ที่เขาต้องการ เขาเลยเริ่มให้ความสนใจเธอ เริ่มมอบอำนาจจัดการในเรือนให้กับเธอ พอนางเอกได้อำนาจในการจัดการในเรือนขึ้นมาแล้ว ประกอบกับตัวพระเอก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รักนางเอก แต่สิ่งที่พระเอกก็คือให้เกียรตินางเอกในฐานะเมียแต่ง แล้วก็เวลาอยู่ร่วมกันก็ค่อนข้างจะถูกอกถูกใจนิดนึง เพราะว่าพอชอบรู้สึกดีแล้วเนี่ยอะไรมันก็ดีตามไปด้วยพอนางเอกมีอำนาจมากขึ้น นางเอกก็เริ่มจัดการภายใน จวนก่อน การจัดการภายในจวนของนางเอกก็จัดการคนที่ท้าทายอำนาจของนางเอก จากตัวเผยเช่อเฟยที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคิดที่จะเป็นใหญ่ เคยคิดจะวางแผนสังหารเธอ เธอก็ค่อยๆทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับความสนใจแล้วก็สุดท้ายก็โดนเตะกระเด็นไปไกลๆ โดนลดตำแหน่งด้วย หรือแม้กระทั่งหญิงสาวคณิกานางหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นยอดประทูเป็นหญิงสาวขายศิลปะเป็นหญิงงามที่ขุนนางท่านหนึ่งยกมาให้พระเอกเพื่อหวังเชื่อมสัมพันธ์ พระเอกก็รับไว้ ตอนแรกก็ไม่ยอมพระเอกเหมือนกับว่ารักพระเอกต้องพระเอกต้องแต่งงานแบบมีหน้ามีตาแล้วถึงจะยอม มีการเรียกร้องความสนใจซึ่งนางเอกก็อ่านออก สุดท้ายก็ต้องแพ้ภัยตนเอง คนนี้ค่อนข้างอนาถหน่อย เพราะว่าสุดท้ายโดนส่งไปแต่งงานกับพวกคนดูแลที่นอกเมือง ส่วนพวกคนที่ทรยศมันก็ค่อยๆมีจุดจบไปนะครับผมซึ่งคนจัดการเนี่ยนางเอกไม่ได้จัดการเองหรอกเพียงแต่ว่าทำให้พระเอกเนี่ยไม่สนใจแล้วสุดท้ายพวกนี้ก็จึงเหมือนว่าแพ้ภัยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นสาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทรยศนางเอกแล้วปีนขึ้นเตียงพระเอกตอนที่นางเอกป่วย อันนี้ก็ส่งไปลนอภรณ์ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าในช่วงแรกๆพระเอกเนี่ยก็มองกับว่าผู้หญิงก็เหมือนกันหมดเหมือนเป็นว่าเป็นสีสันในชีวิตก่อนที่จะเริ่มชอบนางเอกเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้สิ่งที่ตัวนางเอกต้องมาจนอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอมีตระกูลเก่าเป็นตระกูลชี แน่นอนก็จะมีแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงก็จะมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเป็นคุณหนูสามเพราะคุณหนูสองก็เป็นลูกที่เกิดจากมารดาอีกคนหนึ่งที่เป็นอนุเพราะนั้นก็คือคุณหนูสองก็จะโดนคุณหนูสามกดด้วยตัวคุณหนูรองซึ่งเป็นคุณหนูคนที่สองที่เกิดจากลูกอนุ ก็มีความสัมพันธ์กับนางเอกในระดับผิวเผินเท่านั้นก็คือว่าโดนรังแกเหมือนกันก็เลยไม่สามารถช่วยนางเอกได้เพราะฉะนั้นตัวคุณหนูสามซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็นแก้วตาดวงใจของจวนตระกูลชี
เวลาที่เจอนางเอกไปที่ไหนก็ตามในฐานะของหวางเฟยของต้นอ๋อง
พระเอกนี่มีตำแหน่งเป็นต้นอ๋องเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความอิจฉาว่าทำไมพี่สาวที่ตกต่ำที่สุดถึงดูมีหน้ามีตาแน่นอนผู้ชายก็เปย์ของให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยดูมีสง่าราศีแล้วอยู่ภายนอกพระเอกก็แสดงตัวว่ารักนางเอกมากนางเอกก็ตอบสนองตรงนี้กับพระเอกซึ่งจริงๆนางเอกก็มีความรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยแสดงละครนางเอกก็เลยไม่ยอมให้ใจไป และอย่างที่บอกไปแล้วก็คือพระเอกเป็นองค์ชายรองฮ่องเต้มีองค์ชายอยู่สี่คน องค์ชายคนโตได้เปรียบที่มีพระชนมายุมากที่สุดองค์ชายรองอย่างพระเอกก็คือมีความรู้หลักเบาหน้าที่สนิทชิดใกล้แต่จริงๆพระเอกเป็นคนเจ้าเล่ห์นะลายลึกต้องบอกก่อน ในขณะที่องค์ชายสามรุ่ยอ๋องเป็นองค์ชายที่ฮ่องเต้รักที่สุดเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กพูดง่ายคือเปลี่ยนผ้าอ้อมให้พูดง่ายคือจะรักโปรดองค์ชายองค์นี้ในขณะที่องค์ชายสี่หมิงอ๋อง เป็นองค์ชายที่ฮ่องเต้ไม่เหลียวแล มันถึงกับมีคำกล่าวว่าไม่ใช่ดูว่าเป็นลูกของใครแต่ต้องดูด้วยว่ามารดาเป็นใครรุ่ยอ๋องมีมารดาเป็นสู้เฟยสู้เฟยนี่เป็นสนมที่ฮ่องเต้รักที่สุดเพราะฉะนั้นรุ่ยอ๋องเนี่ยจึงได้รับความรักจากฮ่องเต้ได้รับการเอาใจใส่จากฮ่องเต้เป็นพิเศษถึงขนาดว่ามีคดีทุจริตมีคดีค้าขายตำแหน่งขุนนางค้าเกลือเถื่อนหรือกระทั่งคดีปล่อยเงินกู้ซึ่งเป็นข้อห้ามฮ่องเต้ก็จะปกป้องรุ่ยอ๋องให้น้องสีไปสืบน้องสีโดนลอบทำร้ายฮ่องเต้ก็พยายามปกป้องแน่นอนว่าตอนแรกพี่ชายคนโตกับน้องสามเนี่ยพยายามจะชิงตำแหน่งฮ่องเต้กันพระเอกก็แอบชิงเงียบๆเมื่อทั้งสองคนนี้มันทะเลาะกันพี่ชายคนโตไปสืบจนสุดท้ายเจอพลิกเกมก็คือว่าพระเอกก็โดนทำร้ายสืบไปสืบมาแม้จะทราบว่าธนูเนี่ยมันทำมาจากไม้จากจวงด้วยอ๋องก็ตามแต่หลักฐานมันก็ยังชี้ชัดไปอีกก็คือว่าองค์ชายใหญ่เนี่ยเคยยืมไม้จากตัวนี้ไปผลก็คือว่าตอนที่ลุยอ๋องเนี่ยโดนใส่ร้ายหรือว่าโดนสงสัยฮ่องเต้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากแต่พอองค์ชายใหญ่โดนปุ๊บฮ่องเต้นี่ถึงสั่งการลงโทษทันทีอ่านี่เป็นลักษณะ
และในชายาทั้งสามคนขององค์ชายทั้งสาม ถ้าเป็นชายาขององค์ชายใหญ่จะวางตัวเป็นสะใภ้หลวงที่ดี
ในขณะที่นางเอกเนี่ยจะเป็นละสวยเฉิดฉายไปที่ไหนใครเห็นใครหลงใครมอง มีคนเรียกลับหลังว่านางจิ้งจอกด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าใส่ชุดแดงขึ้นน่ะ ในขณะที่ชายาลุยอ๋องคนที่สามกับเป็นหญิงสาวเจ้าปัญญาเป็นคนที่ได้รับการยกย่องว่ามาจากตระกูลบัณฑิตแต่ไม่รู้ทำไมถึงได้มีหลายๆครั้งพอเห็น พระเอกกับนางเอกเนี่ยรักกันสวีทกันเพราะนี่เป็นภาพรักที่พระเอกพยายามจะสร้างให้ทุกคนเห็นชายาลุยอ๋อง
หรือฉินหว่างเฟย ตัวฉินหว่างเฟย
ก็มักจะไม่พอใจแล้วก็มากระแนะกระแหนนางเอกอยู่เป็นประจำซึ่งนางเอกตอนแรกก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยรู้ว่าทำไมต้องมาไม่พอใจด้วยตอนหลังเนี่ยมันได้เฉลยกันว่า
ในอดีตฮ่องเต้เคยจะประทานสมรสให้กับฉินหว่างเฟยและต้วนอ๋อง
แต่อยู่เปลี่ยนใจมาเป็นลุยอ๋องแทนเพราะนั้นคิดว่าสิ่งที่นางเอกได้เนี่ยความจริงมันเป็นของตนเองและที่เลวร้ายที่สุดคือคุณหนูสามซึ่งเป็นน้องของนางเอกจากตระกูลชีกลับมาแต่งงานเป็นสนมของลุยอ๋องอีกยิ่งเพิ่มความเกลียดให้กับชายาของลุยอ๋องอีกคือนอกจากไม่ได้รับความรักจากสามีแล้วทะเลาะกันเป็นประจำน้องสาวของคนที่รังเกียจก็มาแต่งงานเป็นภรรยาน้อยอีกเป็นอนุเพราะนั้นก็ยิ่งทำให้ความแค้นเนี่ยปัจจัยไปอยู่ที่นางเอกมากมายส่วนสาเหตุที่ตัวน้องสาวหรือคุณหนูสาวเนี่ยมาแต่งงานกับรุ่ยอ๋องก็เพราะใครๆก็คิดว่าฮ่องเต้ในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นรุ่ยอ๋องเพราะฮ่องเต้ทรงโปรดตรงนี้มันก็จะทำให้คิดว่าการที่ตอนนี้ยอมเป็นอนุแต่พอรุ่ยอ๋องขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วเธอก็จะกลายเป็นสนมระดับเฟยพูดง่ายคือนางเอกเนี่ยก็จะต้องอยู่ต่ำกว่าพูดง่ายคือเป็นการอิจฉาพี่สาวเพราะว่าตัวน้องสาวก็คิดเหมือนกันว่าตอนที่ฮ่องเต้ประทานสมรสให้กับคุณหนูสกุลชีตัวเธอก็น่าจะได้เป็นคนแต่งงานกับต้วนอ๋องแทนอันนี้เป็นความคิดเธอเพราะฉะนั้นเธอก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวพี่สาวมาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างจากเธอไป ทั้งเกียรติยศและผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายดีๆเรื่องราวเนี่ยมันเกิดพลิกผันตรงที่ว่าฮ่องเต้ประชวรอันนี้มันพลิกผันในเรื่องเลยนะเพราะว่าปกติเนี่ยแม้จะมีการวางแผนมีอะไรก็ตามเนี่ยพระเอกได้เป็นฮ่องเต้เนี่ยไม่ใช่เพราะนางเอกแน่นอนว่านางเอกอาจจะเล่านิทานนิดนึงนะว่าให้เห็นว่าโอเคนิทานเป็นอย่างนี้คือมันจะมีนิทานเรื่องหนึ่งที่ นางเอกเล่าให้กับพระเอกฟังก็คือว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งมีลูกสองคน พ่อรักลูกชายคนเล็ก แต่ว่าพี่ชายคนโตเวลาเจอหน้าลูกชายคนเล็กก็ ไปพูดกับน้องว่าพ่อดีต่อตนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆพ่อไม่ดีหรอกนะ ทำให้น้องชายคนเล็กนี่เกิดอิจฉาทำให้พ่อโมโห
จนสุดท้ายพ่อก็ยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกชายคนโต
พอพระเอกได้ยินตรงนี้ปุ๊บก็เหมือนกับว่าส่งซิกไปยังแม่ตนเองแม่ตนเองก็เป็นผู้หญิงที่ฮ่องเต้ก็ให้เกียรติถึงแม้ว่าจะชอบก็เหมือนว่าชอบเป็นลำดับสองคือให้เกียรติผู้หญิงคนนี้จิ้นกุ้ยเฟยในตอนแรกนางเอกก็ต้องรับมือกับแม่พระเอกด้วยนะเพราะว่าแม่พระเอกเนี่ยไม่ชอบนางเอกที่เหมือนดูเหมือนเป็นสะใภ้โง่เพราะนางเอกเวลาเข้าหาแม่เนี่ยทำตัวเหมือนไร้เดียงสาทำตัวเหมือน innocent เวลาแบบมีญาติฝ่ายตระกูลมารดาเนี่ยอ่าเข้ามาอยู่ในวังเพื่อที่ให้ฝากตัวไปเป็นสนมให้กับพระเอกนี่นางเอกก็ทำเป็นโง่แบบว่าจะส่งเสริมเนี่ยจนกระทั่งแม่สามีนี่ขัดใจมีความรู้สึกว่า อย่าเลยช่วยเหลือดีกว่า ถึงแม้ว่าตัวแม่พระเอกจะไม่ชอบนิสัยของนางเอก แต่เห็นนางเอกไร้พิษไร้เดียงสาไร้เพศภัยจริงๆเป็นการแอปของนางเอกนะทำให้ตัวแม่สามีเนี่ยอดที่จะปกป้องไม่ได้ รักลูกชายก็เลยปกป้องลูกสะใภ้แล้วแม่สามีคนนี้เป็นคนที่ฉลาดก็คือเวลามีอะไรกันแม้ไม่ชอบลูกสะใภ้แต่ไม่มีการหักหน้าลูกสะใภ้อย่างเอกต่อหน้าทารกำนันผิดกับสู้กุ้ยเฟยที่มักจะหักหน้า
ฉินหว่างเฟยต่อหน้าธารกำนัลเป็นการแสดงออกว่าแม่สามีกับลูกสะใภ้ไม่ปรองดองกัน
อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งพระเอกได้เปรียบคือแม่สามีดี ด้วยความที่พระเอกส่งซิกไปให้แม่ปุ๊บตัวแม่ก็รู้ว่าควรทำยังไง
ปล่อยข่าวลือว่าฮ่องเต้โปรดองค์ชายรอง
ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้สู้กุ้ยเฟยเนี่ย ไม่พอใจก็แกล้งป่วย แล้วก็รีบเรียกลูกชายก็คือลุยอ๋องมาเฝ้าทันทีพอฮ่องเต้ฟื้นปุ๊บไม่เห็นตัวชู้กุ้ยเฟยแต่เห็นจิ้นกุ้ยเฟยที่ดูแลจริงพระทัยฮ่องเต้ก็เริ่มเอียงเอียงแล้วว่าทำไมผู้หญิงสองคนในขณะที่เขาเจ็บป่วย คนหนึ่งถึงขนาดอยู่ดูแลเขาได้สองวันสองคืนอีกคนหนึ่งดูแลเขาก็จริงแต่พอไม่สบายแล้วก็กลับไปมันมีความเปรียบเทียบว่าคนหนึ่งทนได้ทำไมคนหนึ่งทนไม่ได้อันนี้ฮ่องเต้คิดในใจนะแน่นอนว่าตัวแม่นี่ก็เล่นละครเก่งพูดย้อนไปถึงเมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วก็บอกไงว่าเคยร้องไห้ฮ่องเต้ก็ระลึกได้ว่าสมัยป่วยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ก่อนก็มีผู้หญิงร้องไห้คนหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นจิ้นกุ้ยเฟยเหรอซึ่งจริงๆแม่ก็มาคิดในใจว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนก่อนที่ฮ่องเต้จะขึ้นครองราชย์สมัยที่ยังเป็นรัชทายาทตอนนั้นก็แต่งงานเป็นพระชายารองอยู่ในจวนแล้วก็มีพวกขนมนางกำไนมากมายน่ะที่แบบว่าอยู่ในจวนไงแล้วถ้าเกิดองค์ชายรัชทายาทเป็นอะไรไปชีวิตของพวกนางสนมกำนันเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปบวชชีไงเพราะนั้นก็คือมันมีคนร้องไห้อยู่แล้วเสียงร้องไห้มันมีอยู่แล้วแต่ใครจะร้องเนี่ยไม่รู้หรอกจิ้นกุ้ยเฟยหรือแม่พระเอกก็เลยสวมรอยตรงนี้ไปแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่ลืมเล่าไปก็คือตอนที่พระเอกเนี่ยโดนทำร้าย เรียกว่าพระเอกโดนทำร้ายนะ ก็ส่งข่าวในเมืองหลวงพอแม่รับทราบข่าวรู้ว่าลูกชายบาดเจ็บแค่แผลถลอกสิ่งที่ตัวแม่ทำดึงปิ่นประผมทำให้อ่าหัวกระเซิงอย่างแรก แกล้งสะดุดล้มทำให้ได้รับบาดเจ็บเสื้อผ้ายับเยินแล้วก็วิ่งร้องห่มร้องไห้ไปหาฮ่องเต้บอกว่าลูกเราโดนลอบทำร้ายนางกำนันที่เป็นนางกำนันชั้นผู้อาวุโสที่ติดตามจิ้นกุ้ยเฟยเนี่ยก็เอาผ้าเช็ดหน้าปาดน้ำตาให้ตาแดงให้น้ำตาไหลแล้วก็ถกกระโปรงวิ่งตามไปแล้วก็ร้องว่าพระชายาระมัดระวังตัวด้วยตัวขันทีที่มาส่งข่าวซึ่งเป็นคนสนิทของพระเอกไงเห็นพฤติกรรมของทั้งสองนางนี้นะพูดตรงทั้งแม่พระเอกแล้วก็ข้ารับใช้มีความรู้สึกลึกๆเลยว่าอืมเรายังศึกษามาไม่พอ แล้วในทำนองเดียวกันพวกนางกำนัลกับขันทีที่อยู่ในตำหนักจิ้นกุ้ยเฟยก็ทำทีเป็นร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจที่ต้วนอ๋องได้รับบาดเจ็บยิ่งเป็นการตอกย้ำอีกว่าพูดง่ายคือระดับชั้นเชิงกับพวกที่รับใช้อยู่ในจวนอ๋องกับพวกรับใช้ในวันในฝีมือมันต่างกันทีนี้การพลิกเกมของตัวแม่เนี่ยก็คือทำให้ตัวฮ่องเต้เนี่ยฉุดใจคิดว่าผู้หญิงที่ดีกับเรามาตลอด ผู้หญิงที่สงบเสงี่ยมเจียมตัว คอยอาทำปลอบโยนคอยทำให้รู้สึกว่าสบายใจเพราะตัวกุ้ยเฟยเนี่ยจะเป็นสาวสวยเป็นผู้หญิงที่จัดจ้านนิดนึงก็คือทำให้มีความรู้สึกว่า
โปรดปรานทางด้านความงดงาม
แต่ตัวจิ้นกุ้ยเฟยเนี่ยเป็นลักษณะที่พักใจเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าผู้หญิงสองคนนี้มันแตกต่างกันนะ แล้วเมื่อมองย้อนไปถึงตัวลูกชายก็คือต้วนอ๋องอย่างพระเอกกับลุยอ๋องอย่างตัวองค์ชายสามฮ่องเต้เคยมีพระประสงค์จริงอยากจะยกราชบัลลังก์ให้กับรุ่ยอ๋องแต่พอดูจากนิสัยของรุ่ยอ๋องที่เป็นลูกรักทำตัวเหิมเกิมไม่เห็นหัวใครตอนแรกๆก็คิดว่ายังไม่แต่งตั้งเป็นรัชทายาทเพราะว่ายังเด็กอยู่นิสัยอย่างเงี้ยรอโตขึ้นแล้วก็ปรับปรุงได้แต่พอนิสัยไม่ปรับปรุงเหลียวไปดูลูกชายคนรองก็คือพระเอกเป็นคนที่เหมือนว่าเคยสอนในหนังสือสมัยเด็กมีความผูกพันในระดับหนึ่งทำงานก็ดีสุขุมรอบคอบในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยตัดสินใจยกตำแหน่งฮ่องเต้ให้กับต้วนอ๋องแทนซึ่งตรงนี้มันเป็นผลพวงมาจากแม่ของพระเอกโดยเฉพาะนางเอกถึงแม้ว่าจะชักใยอยู่นิดหน่อยวางแผนอยู่หน่อยๆต่อนี้แต่ก็คือถ้าไม่ทำอะไรแต่คนที่พลิกเกมจริงๆในหมากครั้งนี้นะครับผมผมว่ามันเป็นแม่ของพระเอกพอพระเอกขึ้นครองราชย์ก็เริ่มจัดการกับทุกคนที่เป็นศัตรู
ก็ไม่ได้จัดการถึงขนาดที่ฆ่าให้ตายเพียงแต่บางคนก็ลดอำนาจลง
อย่างรุ่ยอ๋องมีการสืบสวนคดีขึ้นมาใหม่ปล่อยพี่ชายคนโตออกมาพอพี่ชายคนโตพอสิ้นอำนาจแล้วไม่สามารถเป็นฮ่องเต้ได้แล้วส่งคนมาร่วมมือกับพระเอกก็คือเหมือนว่ายอมรับใช้พระเอกองค์ชายสี่ก็มารับใช้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่าชายาก็แต่งงานก็เหมือนเป็นญาติกับนางเอกด้วยในขณะที่องค์หญิงใหญ่ก็เหมือนกับมองการไกลอยู่แล้วว่าน่าจะเข้าทางต้นอ๋องก็มาสนับสนุนกันทำให้ตัวลุยอ๋องซึ่งพอไม่ได้เป็นฮ่องเต้มันก็เลยค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวก็เลยโดนเช็คบินของเก่าแต่เป็นพี่เป็นน้องไงก็มีการแค่ลดตำแหน่งของระดับอ๋องลงไประดับหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจากชินอ๋องเป็นจิ้นอ๋องแล้วก็กักตัวบริเวณนิดหน่อยเรื่องมันก็ควรจะจบแค่นั้นนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่จบไงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันแค่พิสูจน์ว่าพระเอกเนี่ยรักนางเอกไง ไม่ได้สนใจอำนาจไม่ได้สนใจชาติตระกูลแม้ว่าตระกูลชีจะโดนล้มล้างไปแล้วก็ตามในช่วงหลังๆพอพระเอกเป็นฮ่องเต้ก็มีการแต่งตั้งนางเอกเป็นฮองเฮาแล้วก็ให้นางเอกดูตำหนักหลังอ่าแล้วนางเอกก็ท้องมีลูกชายคนแรก ระหว่างนั้นพระเอกก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่นางเอกแต่จริงๆมันก็เหมือนเป็นการลุ้นไงให้รู้ว่าเออนางเอกจะรักพระเอกไหมเพราะว่าพระเอกเนี่ยโชว์ความจริงใจไม่เรื่อยรู้แล้วโอเคว่าจากเขาเริ่มชอบลักษณะนิสัยของผู้หญิงคนนี้กลายเป็นค่อยๆหลงค่อยๆรักค่อยๆอะไรไปเรื่อยในขณะที่นางเอกเนี่ยยังวางค่ากลางๆอยู่ แล้วมันก็จะมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องสาวของนางเอกที่ผิดหวังลุยอ๋องเนี่ยไม่สนใจสุดท้ายก็โดนฉิงหวังเฟยจัดการทำให้เสียชีวิตโดยการแบบว่าไม่ให้หมอไปรักษาสุดท้ายก็สิ้นใจตายในนี้มันก็บอกไกลๆว่าถ้าเกิดตัวน้องสาวไม่ได้ทะเยอทะยานมากมายก็คงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แต่ตัวของฉิงหวังเฟยก็ไม่ดีอะไรมากมายเพราะสุดท้ายเหมือนเขาไปจี้ใจดำลุยอ๋องที่ว่าลุยอ๋องเนี่ยน่าจะหลงรักนางเอกเพราะว่าเห็นเวลามองนางเอกเนี่ยก็คือมองผู้หญิงสวยก็คือหลงไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัวทำให้ตัวลุยอ๋องเนี่ยตัดสินใจหย่าพอหย่าเสร็จก็มาร่วมมือกับองค์หญิงต่างแคว้นที่ชอบพระเอกในการใส่ร้ายนางเอกโดนจับได้
ก็โกรธเอาปิ่นหมายที่จะสังหารนางเอก
สุดท้ายพระเอกก็ตัดสินประหารชีวิตไปตรงนี้เองมันจะมีช็อตหนึ่งที่น่าจะพิสูจน์ได้ว่านางเอกน่าจะมีใจให้พระเอกก็คือนางเอกโกรธถึงขนาดด่าพระเอกว่าไม่ควรเอาพวงมาปกป้องเธอทำให้นางเอกโกรธจนลืมตัวที่กลัวพระเอกจะได้รับบาดเจ็บแต่ในนี้มันก็ยังมีอยู่นิดนึงนะครับผมที่คนเขียนได้เขียนทิ้งท้ายไว้ก็คือว่าการกระทำของนางเอกเนี่ยมันตีได้อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าการที่นางเอกโกรธตรงนี้เหมือนเป็นการกลบเกลื่อนเรื่องที่ว่าแล้วลุยอ๋องเนี่ยแอบรักนางเอกอยู่ก็
โดยแสดงอาการโกรธเป็นแม่เสือดุว่าฮ่องเต้
เป็นการกลบเกลื่อนหรือเปล่าซึ่งในนี้มันจะมีประโยคที่ว่าต่อไปนี้คนคนจะจดจำแต่ภาพลักษณ์ของนางเอกที่กำลังดุฮ่องเต้มากกว่าสนใจเรื่องของลุยอ๋องที่แอบรักฮองเฮาหรือน้องชายแอบรักพี่สะใภ้อ่าอันนี้นะครับผมมันเป็นเกร็ดๆเนี่ยทำให้มันเป็นติ่งๆเนี่ยคาใจในตอนหลังอ่ะมันก็จะเฉลยไกลๆนะครับผมว่าถึงแม้ว่านางเอกจะไม่เคยบอกรักพระเอกแต่ก็บอกไกลๆว่าคนรักกันเนี่ยให้ดูที่การกระทำไม่ให้ดูที่คำพูดมันก็จะมีครั้งหนึ่งที่พระเอกป่วยจากมุมมองพระเอกนะตื่นขึ้นมาเห็นนางเอกกำลังเฝ้าไข้ด้วยตาแดงก่ำเหมือนกับว่าผ่านการร้องไห้มาซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเล่นละครไหมนะแต่จริงๆก็ขออนุมานได้ว่านางเอกน่าจะชอบพระเอกนะเพราะขนาดมีลูกชายสามคนลูกหญิงหนึ่งคนพูดง่ายๆคือทั้งคู่สวีทกันมากกลายเป็นฮ่องเต้ที่ไม่รักสนมอีกเลยนี่ยังเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆของชายาผู้มีคุณธรรมแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้นางเอกก็ไม่ได้มีคุณธรรมเพราะนางเอกก็เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามที่ใจปรารถนาเพราะคิดว่าไม่ได้ชีวิตมาอีกชีวิตหนึ่งก็ใช้ให้มันคุ้มดีกว่าตายไป
อะไรที่ขวางหูขวางตาหรือจะเป็นภัยในอนาคตกับตัวนางเอกนางเอกก็จะจัดการทันทีโดยที่ไม่คิดอะไร การจัดการศัตรูของนางเอกก็แค่ใช้คำพูดไม่กี่คำก็สามารถจัดการกับศัตรูได้แล้ว
ตัวนางเอกแทบจะไม่ต้องลงมือทำอะไรเองเลยเพราะว่าพระเอกก็เป็นคนฉลาดและรู้ว่าคนไหนจะเป็นอันตรายต่อตนยิ่งเป็นผู้หญิงโง่ๆหลายๆคนที่จะเข้ามาพัวพันพระเอกด้วยพระเอกก็เป็นคนที่ลงมือจัดการเองคือปิดกั้นผู้หญิงเหล่านั้นไม่ให้มาทำอันตรายนางเอกถ้าเป็นบางคนก็ลดขั้นลงไปหมดความสำคัญลงไปและเรื่องนี้มันก็เข้าข่ายคือพระเอกนะครับชอบนางเอกเปย์นางเอกเหมือนกับเรื่องอีกเรื่องนึงที่คนเขียนคนนี้ก็คือว่าด้วยอาชีพนางสนม
แล้วเวลาอ่านก็ค่อนข้างที่จะทิ้งติ่งไว้เหมือนกันก็คือว่าสรุปว่าพระเอกรักนางเอกแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัวนางเอกนี่มันรักพระเอกหรือเปล่าอ่านี่มันเป็นติ่งที่คิดไว้ในใจนะว่ามันฟันธงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเหมือนคนเขียนเนี่ยจะชอบแบบว่า ทิ้งติ่งไว้นิดนึงอ่ะประมาณนั้นนะก็คือว่า เป็นจุดที่ทำให้เราต้องฉุกใจคิดว่าเฮ้ยตรงนี้นางเอกเนี่ยรักจริงหรือว่าหลอกลวงเราอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนเขียนเขียนนะครับมันเลยลุ้นสนุกในช่วงหลังไงตรงนี้ไงเพราะหลังจากช่วงแรกเนี่ย นางเอกก็พยายามวางตัวพยายามทำอะไรเพื่อดูให้มันโอเคในระดับหนึ่งในฐานะของพญาต้นอ๋องพอช่วงหลังพระเอกขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเออนางเอกเนี่ยรักพระเอกจริงหรือเปล่ามันเป็นความสนุกของคนเขียนคนนี้จริงๆเราก็จะได้สนุกไปกับเรื่องราวมีการผูกเงื่อนมีการผูกปมพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นคนที่อ่าชอบนางเอกร้ายลึกพระเอกเจ้าเล่ห์เรื่องนี้ใช้ได้เลยนะเพราะว่านางเอกถึงแม้ว่าจะหาทางแก้แค้นหรือหาทางกดหัวคนแต่ว่านางเอกไม่ได้ร้ายโจ่งแจ้งไปทำอะไรนะใช้เพียงคำพูดเพียงประโยคเดียวก็สามารถตัดสินชีวิตผู้คนได้เลย นี่คือลักษณะนิสัยของนางเอกคือเรียกได้ว่าเรื่องนี้มันสนุกนะตรงที่ว่าเรื่องเนี่ยมันจะมีการพลิกโดยที่จุดที่เราไม่คาดคิดถึงจริงๆก็บอกไงอย่างที่บอกไงว่าคนที่ทำให้ฮ่องเต้เปลี่ยนพระทัยในการแต่งตั้งพระเอกเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปจริงๆเป็นตัวแม่ นางเอกก็มีบทบาทนิดหน่อยพระเอกก็มีบทบาทนิดหน่อยถึงขนาดจะเตรียมการเตรียมกำลังทหารในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่ได้กล่าวถึงมากมายแต่พระเอกก็ชอบนางเอกที่นางเอกเป็นคนฉลาดและรู้ทันรู้จักการวางตัวและก็ไม่คิดที่จะหลอกลวงพระเอกสิ่งที่พระเอกเข้าใจนะว่านางเอกมอบให้และก็ชอบมากที่สุดก็คือคิดว่านางเอกมีความจริงใจกับเขาซึ่งตรงนี้ก็บอกตรงๆว่านางเอกก็เป็นคนที่แอบเนียนมากเนื่องจากมีอาชีพเป็นนายหน้าและก็เคยเป็นนักแสดงระดับหนึ่งนะครับผมก็คือเคยทำอาชีพเกี่ยวกับนักแสดงมาด้วยนี้มันจะกล่าวถึงก็เลยทำให้สามารถหลอกลวงพระเอกในตอนต้นได้แม้กระทั่งในตอนท้ายพระเอกก็ยังแคลงแคลงใจว่านางเอกรักหรือเปล่าจนกระทั่งคิดได้ว่าเธอน่าจะรักเรามันจึงเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ชวนให้อ่านชวนให้สนุกและฟินๆนะครับผมกับเรื่องชายาผู้มีคุณธรรมนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
และอีกอย่างนะครับถือว่าเป็นจุดเสียของเรื่องนี้เลยนะครับผมเนื่องจากเรื่องนี้มันแปลมานานแล้วเป็นเรื่องแรกๆของสำนักพิมพ์อรุณหรือของอมรินทร์ การแปลมันเลยทำให้อ่านยากนิดนึงอย่างเช่นการเรียกชื่อตัวละครถ้าเราเคยอ่านในหลายๆเรื่องเวลาเรียกชื่อแม่เลี้ยงนางเอกเนี่ยอาจจะเรียกว่าเหลียงฮูหยินแต่ในนี้ใช้คำว่าสกุลเหลียงเหมือนว่าเป็นการเรียกว่าผู้หญิงคนนี้มาจากสกุลเหลียงบางครั้งมันทำให้เราอ่านแล้วรู้สึกสับสนคำว่าตระกูลเหลียงคือถ้าตระกูลเหลียงเนี่ยอาจจะหมายถึงตระกูลตระกูลหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นสกุลเหลียงหมายถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเป็นแม่เลี้ยงนางเอก
อย่างแม่ของนางเอกก็ใช้คำว่าสกุลเถียน
ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราสับสนในบางครั้งในเวลาที่อ่าน ประกอบกับในนี้มันก็มีการพิมพ์ผิดอยู่เล็กน้อย ในบางตอนเนี่ยพิมพ์ชื่อพระเอกผิดเลย มีการพิมพ์บางจุดผิด แต่ก็พออ่านเข้าใจได้นะครับผมที่ผมมีเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นพิมพ์ครั้งที่สองไง เห็นเขาว่าพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยมันพิมพ์ผิดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ซื้อก็ลองซื้อการพิมพ์ครั้งหลังแล้วกันนะ มันอาจจะดีขึ้น ยังไงก็ขอบคุณนะครับ